รอยคีนและแกรีเนวิลออกมาจวกสามนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังบุกแพ้ทอตแนมฮอตสเปอร์แบบหมดสภาพ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาแพ้ไก่เดือยทองทอตแนมฮอตสเปอร์ไป 0-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และถือเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้อีกด้วย ทั้งนี้หลังจบเกมรอยคีนตำนานมิดฟิลด์ของแมนยูได้ออกมาจวกมาคัสแรชฟอร์ดว่าทำตัวเป็นเด็ก และดูไม่มีความสุขกับการเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวกลางสังเกตได้จากการจับบอลแรก และภาษากายที่แสดงออกมา นอกจากนี้คีนยังวิจารณ์อองโตนี่มาซิยานด้วยว่าถูกเปลี่ยนตัวลงมาแต่ไม่สามารถสร้างความแตกต่าง หรือพลิกสถานการณ์ได้ ขณะที่แกรี่เนวิลอีกหนึ่งกูรูศิษย์เก่าผีแดงวิจารณ์เจาะจงไปที่เมสันเมาท์กองกลางป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าแทบจะไม่มีตัวตนในเกมนี้ และแผงกองกลางของปีศาจแดงก็โดนสเปอร์ควบคุมไว้ได้ทั้งหมด พร้อมชี้แนะว่าบางทีเอริกเทนฮากอาจจะต้องกลับไปใช้งานสกอตแม็กโทมิเน่เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของคาเซมิโร่อีกด้วย